แล้วครับติดตามตามติดมาดูที่ว่าคำปิวละอองก็บอกว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาในเมื่ออยู่ในร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนางคำปิวละอองก็บอกว่าไล่บี้ขี่คอไล่บี้ขี่คอนางพญานาคีบอกว่าเริ่มปรีมาเริ่มนกคอมานกคอมาเทพจุฬาลักษณ์หรือว่านางพญานาคีวันนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาว่ามีแต้มด้วยกันทั้งคู่มาดูที่ว่าเที่ยวนี้ใครจะเฉือนใครใครจะปิวละอองลมก็บอกว่า พยักลายท้ายยาก นางพญานาคีก็บอกว่าสดและเก๋าว่างั้น
อดใจรออีกสักครู่ครับในเมื่อ นางคำปิวละอองลมนานะ ต้องมาเจอกับนางพญานาคี มากับนามสกุลเทพจุฬารัตน์ครับเที่ยวต่อไปครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ใช่
ล่องน้ำแดงครับพญาสุนทรเจอกับธิดากระดิ่งทองครับบรรจุฝีพายลง
เรือออก
มาแล้ว
ของมาแล้วครับที่เมื่อกรรมการสะบัดธงลงน้ำมาดูกันสิว่าล่องน้ำสีแดงในนามของคำปิวละอองลมพยักหลายพยักหลายตายยากเมื่อมาเจอกับนางพญานาคีกับนามสกุลเทพจุฬารัตน์ว่าแล้ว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 น่าจะใส่กันมาแรงล้านแรงล้านบานมาแล้วเธอต่างคนต่างสับต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างขยี้มาถ้ามองตามสายตามองไปมองมาคำปิวจะทำอะไรได้ไม่หนอในเมื่อนางพญานาคีบี้หมดแล้วจ้า
นางพญานาคีพี่ขึ้นมาเลยเอาเลยเว้ยคู่นี้ไล่บทไล่พี่ไล่ขยี้ขึ้นมามาดูสิว่าคู่นี้ต่างคนใครจะไล่พี่ไล่เสียไล่สีดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงคำปิวละอองลมคำปิวละอองลมจะทำอะไรได้ไม่หนอในเมื่อมาเจอกับล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินพญานาคีพญานาคีไล่บทไล่พี่ไล่ขยี้ขึ้นมาเพราะว่าต่างคนมีแต้มหนึ่งเท่ากันมาดูสิว่าใครจะมีสองก็ต้องมาติดตามตามตีกันแล้วนะจ๊ะจะบอกไง
เอาแล้วครับติดตามตามติดมาดูที่ว่าคำปิวละอองก็บอกว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาในเมื่ออยู่ในร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงนางคำปิวละอองก็บอกว่าไล่บี้ขี่คอไล่บี้ขี่คอนางพญานาคีบอกว่าเริ่มปรีมาเริ่มนกคอมานกคอมาเทพจุฬาลักษณ์หรือว่านางพญานาคีวันนี้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาว่ามีแต้มด้วยกันทั้งคู่มาดูสิว่าเที่ยวนี้ใครจะเฉือนใครใครจะเจียวใครจะเจ้าว่าแล้วนางพญานาคีปีมานกคอแล้วจ้า
ว่าแล้วระยะสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายใครดีใครอยู่ใครหมดใครแพ้พ่อแม่มาทุกวันใส่กันไม่ยั้งในเมื่อนางพญานาคีคว้าไว้คว้าไว้ทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันคำปิวนาคีคำปิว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 แล้วก็ไหลเข้า ใช่ครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณครับ
ทำเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า หยิบปากกาที่ หลัง ทุกอย่าง20 บาทกาไปให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดง ร่องน้ำแดงครับเรือขับปิวระอองรม โดยผู้ช่วยประหยัดดาวเหลืองจากวัดบุรพวิสัยตำบลหนองบ่ออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
คำปิวละอองลมหรือว่าพยัคฆ์ร้ายตายยากเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้ครับเที่ยวต่อไป
ว่า
ล่องน้ำแดงครับพญาสุนทร
พรพระสุนทรลูก
ขออภัยครับพรพระสุนทร
ใช่
ของพระครูสุนทรนั่นเองวันนี้ครับต้องมาเจอกับธิดากระดิ่งทองครับ อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินครับในเมื่อ ธิดากระดิ่งทองนั้นนะเอาชนะนางคำพึ่งมาได้
ใช่
ส่วนพรพระสุนทรนั้นนะก็เอาชนะมาได้เช่นเดียวกัน
โอ้โห
มันอีกแล้วครับเที่ยวนี้
ก็ต้องบอกว่า รอบลึกๆก็จะเพิ่มความมัน
เนี่ย
นะครับเที่ยวแรกๆก็เหมือนกับละครน้ำเน่า
<laughs>